สวัสดีครับ พบกับผม MrEm วันนี้ผมจะพาทุกคนไปท่องนรกแปดขุมใหญ่ๆกันนะครับ และแต่ละขุมตอนเป็นมนุษย์คนเหล่านั้นได้ทำบาปกรรมอะไรไว้ถึงต้องไปเกิดในนรกขุมนั้นๆ ทุกคนก็ลองฟังแล้วลองเช็คกันดูนะครับว่าบาปกรรมที่ผมจะพูดพวกเราทุกคนเคยทำกันหรือเปล่า เพราะถ้าเคยทำจะได้หยุดตั้งแต่ตอนนี้เลย แต่ถ้าทุกคนเคยทำบาปมา ก็อย่ากลัวจนเกินไปจนขาดสติ เพราะสิ่งที่เราเคยทำไปแล้วมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ให้เราแก้ไขตอนปัจจุบันก็พอ และมันจะมีอยู่วิธีหนึ่ง คือวิธีที่เราไม่ต้องไปรับกรรมในนรกอีกแล้ว แต่ถ้ามีกรรมจะรับโทษแค่ในโลกมนุษย์เท่านั้น เพราะถ้าเทียบกันการรับกรรมในโลกมนุษย์นั้น ความทรมานราวกับฟ้ากับเหวเลยนะครับ กับการรับโทษในนรก ความทรมานในโลกมนุษย์ยังไม่ได้เศษเสี้ยวของนรกเลย และวิธีเหล่านั้นคืออะไร เดี๋ยวผมจะบอกหลังจากเล่าเรื่องขุมนรกก่อนนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงความโหดร้ายและความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสในขุมนรกแต่ละขุมก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วนรกมีหลายขุมแยกย่อยไปอีกนะครับ จะเรียกกันว่านรกขุมบริวาร แต่วันนี้ผมจะเอาแค่ขุมใหญ่ๆมานะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นขุมไหนก็น่ากลัวกันทั้งนั้น และเราก็ไม่ควรไปซักขุมเลย แต่จะมีนรกพิเศษอีกหนึ่งที่นะครับ ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อน เป็นนรกที่อยู่นอกจักรวาล และได้รับโทษจากการทำบาปอย่างแสนสาหัสกันเลยทีเดียว เรื่องราวนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปฟังกันครับ มาเริ่มกันเลยกับนรกขุมแรกที่มีชื่อว่าสัญชีวนรก นรกขุมที่หนึ่งเป็นนรกที่ได้รับโทษเบาที่สุดเมื่อเทียบกับนรกขุมอื่นๆ นรกขุมนี้จะเรียกอีกชื่อว่านรกแห่งการเกิด นรกขุมนี้จะมีผนังที่ทำจากเหล็กร้อนกั้นไว้รอบด้าน มีอาณาเขตกว้างใหญ่ มีไฟลุกโชนอยู่ทั่ว จะมีนายนิรยาบาลถืออาวุธต่างๆ โดยใช้มีด หอก ดาบ คอยฟัน คอยแทงร่างกายของสัตว์นรก หรือกระทั่งแล่เนื้อของสัตว์นรกให้เหลือแต่กระดูก สัตว์นรกก็จะมีเสียงร้องไห้อันพิลึกออกมา บางทีสัตว์นรกพวกนี้ก็เข้าทำร้ายกันเองด้วยความโกรธ และถ้าสัตว์นรกโดนทรมานจนตาย ก็จะมีลมพัดมาแล้วก็ทำให้สัตว์นรกฟื้นคืนชีพมาอีกครั้ง แล้วก็โดนทรมานอยู่แบบนั้นไม่รู้จักจบจักสิ้นจนกว่าจะหมดกรรม สาเหตุของการเกิดในนรกขุมนี้ก็เพราะว่าเมื่อครั้งที่เกิดเป็นมนุษย์ได้ฆ่าหรือทรมานสัตว์ให้ได้รับความทุกข์ทรมาน โดยจะทำด้วยตนเองหรือสั่งให้ผู้อื่นมาทำแทนตน หรือจะเป็นโจรปล้นฆ่าชิงทรัพย์ หรือเป็นเจ้าคนนายคนแต่ขาดความยุติธรรม อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับการเป็นผู้พิพากษาเช่นเดียวกันนะครับ คือตัดสินโทษอย่างไม่เป็นธรรม หรือการข่มเหงผู้อื่นเป็นต้น การทำบาปแบบนี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เลยทำให้มาเกิดในนรกสัญชีวนรกขุมนี้ นรกขุมนี้จะได้รับโทษเป็นระยะเวลา ห้าร้อย ปีนรก หรือเทียบเท่ากับเวลาของโลกมนุษย์ก็คือ สี่พันห้าร้อย ล้านปีมนุษย์ ถือว่านานมากๆ แต่ก็ยังถือว่าน้อยเมื่อเทียบเท่ากับเวลาของสังสารวัฏนี้ และนี่ก็แค่ขุมนรกขุมแรกนะครับ คือขุมที่เบาที่สุดยังทุกข์ทรมานขนาดนี้ แล้วขุมที่ลึกไปอีกจะขนาดไหน ไปฟังกันต่อครับ ขุมที่สองก็คือกาลสุตตนรก หรือนรกด้ายดำ นรกขุมนี้มีผนังกำแพงที่ลุกโชนด้วยไฟ เหมือนกับสัญชีวนรก นรกขุมนี้นายนิรยบาลจะจับสัตว์นรกนอนลง และใช้เส้นบรรทัดที่ทำจากเหล็กเผาไฟ มาระนาบให้เป็นรอยบนร่างกายตามยาวบ้าง ตามขวางบ้าง แล้วจะผ่าด้วยเลื่อย หรือผ่าด้วยขวานตามรอยที่ขีดเอาไว้ บางทีก็จับสัตว์นรกมัดไว้ และถากด้วยพร้าหรือขวานเหมือนกับถากต้นไม้เลยนะครับ สาเหตุที่เกิดในนรกขุมนี้ก็เพราะว่าเมื่อครั้งที่เป็นมนุษย์ได้ฆ่าภิกษุ สามเณร หรือดำรงตนเป็นผู้ไม่มีศีล ไม่ละอายต่อการทำบาป ด้วยบาปกรรมเหล่านี้ทำให้มาเกิดในกาลสุตตนรก แล้วต้องชดใช้กรรมถึง หนึ่งพัน ปีนรก ถ้าเป็นเวลาของมนุษย์ก็คือยาวนานมากๆเลยนะครับ ต่อไปขุมที่สามคือสังฆาตะนรก นรกขุมนี้จะห่างจากนรกกาลสุตตะนรกลงไป หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์ ก็เอา หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์คูณ สิบหก จะได้หน่วยเป็นกิโลเมตรก็คือ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตร สัตว์นรกในขุมนี้จะมีร่างกายวิปริต เช่น มีศีรษะเป็นโค กระบือ ช้าง ม้า วัว ควาย และสัตว์ต่างๆ แต่ร่างกายจะเป็นมนุษย์ คือมีหัวเป็นสัตว์แต่ตัวเป็นมนุษย์ และนรกขุมนี้จะล้อมรอบด้วยภูเขาเหล็กลูกมหึมา มีไฟลุกท่วม คอยกลิ้งเข้ากระทบกระแทกสัตว์นรกจนแหลกเหลว และเมื่อสัตว์นรกตายไปก็จะฟื้นคืนชีพมาใหม่ หากสัตว์นรกตนใดวิ่งหนี ไม่ยอมเข้าไปให้ภูเขาบดขยี้ นายนิรยบาลก็จะไล่แทง ฟัน ทุบ ด้วยค้อน หอก และดาบ เมื่อตายจากการโดนทำร้าย สัตว์นรกก็จะฟื้นคืนชีพกลับมารับโทษอีกครั้งไปเรื่อยๆ สำหรับบาปกรรมที่ทำให้เกิดในนรกขุมนี้ก็เพราะว่าเมื่อครั้งตอนเป็นมนุษย์ ได้เป็นมนุษย์ที่มีจิตใจโหดเหี้ยม ไม่มีความกรุณาเมตตาต่อสัตว์ หรือเป็นพวกพรานชอบฆ่าสัตว์ หรือเป็นพวกที่ชอบฝึกช้าง ม้า โค กระบือ อย่างทารุณ หรือพวกที่ชอบทรมานเบียดเบียนสัตว์ เพื่อให้ตนได้ประโยชน์ โดยขาดความเมตตาสงสาร นี่แหละครับ พวกที่หากินกับสัตว์ต้องระวังไว้นะครับ พวกที่ชอบถ่ายรูปหมา แมว ลงโซเชียล เพื่อขอรับยอดบริจาค แต่เมื่อได้ยอดบริจาคมากลับไปซื้อของส่วนตัว ไม่ได้เอาไปให้แก่สัตว์พวกนั้น ต้องระวังไว้เลยนะครับ ส่วนคนที่ขอบริจาคแล้วไปช่วยเหลือสัตว์จริงๆ ยังมีนะครับ แต่คนที่เอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวก็มีเหมือนกัน ใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผลอย่างนั้นนะครับ ให้ระวังกันด้วย นรกขุมนี้ต้องได้รับโทษถึง สองพัน ปีนรกเลยนะครับ หรือเวลามนุษย์ก็คือ สองแสนเก้าหมื่น ล้านปีมนุษย์ เห็นไหมครับ ความสุขเพียงชั่วครู่ตอนเป็นมนุษย์ โดยการหาความสุขส่วนตนจากสัตว์เพียงแป๊บเดียว ต้องมารับโทษในนรกถึง สองพัน ปีนรก ช่างไม่คุ้มจริงๆ นรกขุมต่อไปขุมที่สี่คือโลลุวะนรก หรือนรกแห่งเสียงหวีดร้อง นรกขุมนี้จะอยู่ลึกลงไปห่างจากสังฆาตะนรกลงไป หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์ ใจกลางของนรกขุมนี้จะมีเหล่าดอกบัวเหล็กเป็นกีบใหญ่มาก มีไฟลุกโชนอยู่ตลอดเวลา สัตว์นรกจะถูกกรรมดลใจให้ดำผุดลงไปในดอกบัวเหล่านั้น แล้วกีบบัวก็จะงับอวัยวะต่างๆของสัตว์นรก เช่น ศีรษะ แขน และขา เป็นต้น เมื่องับไว้แล้วก็จะมีไฟออกมาจากดอกบัวเผาผลาญสัตว์นรกนั้นอีกที บาปกรรมที่ทำให้มาตกในนรกขุมนี้ก็คือ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้เป็นพยานเท็จ หรือพวกที่แย่งชิงที่ดิน แย่งที่วัด แย่งสามีภรรยา สมบัติของผู้อื่น หรือหญิงที่นอกใจสามี หรือสามีที่นอกใจภรรยา เป็นคนใจบาป จับสัตว์เป็นๆโยนลงกองไฟ หรือพวกที่ด่าสมณะผู้มีศีลด้วยถ้อยคำหยาบช้า คนที่ทำกรรมเหล่านี้ก็จะมาอยู่ในนรกขุมนี้ นรกขุมนี้ต้องได้รับโทษถึง สี่พัน ปีนรกเลยนะครับ ถ้าคิดเป็นระยะเวลาของโลกมนุษย์ ก็แทบจะประเมินไม่ได้แล้วนะครับว่ากี่ล้านล้านปี นรกขุมต่อไป ขุมที่ห้า คือ มหาโลลุวะนรก หรือนรกแห่งเสียงหวีดร้องอย่างหนัก นรกนี้จะคล้ายๆกับขุมที่สี่นะครับ แต่จะรับโทษหนักกว่า นรกนี้ลักษณะจะเหมือนขุมที่สี่เลย แต่จะมีเพิ่มเติมคือ ดอกบัวเหล็กของนรกขุมนี้จะมีอยู่ทั่วพื้นที่ไม่ได้มีแค่กลางขุมนรก ส่วนพื้นที่ตรงไหนที่ไม่มีดอกบัวเหล็ก ตรงนั้นก็จะมีอาวุธลุกเป็นไฟอยู่ บัวเหล่านั้นก็จะงับร่างสัตว์นรกไว้ และถ้าสัตว์นรกดิ้นจนหล่นมาจากดอกบัวเหล็กแล้ว ก็จะมีสุนัขในนรกเข้ามากัดมาทำร้ายสัตว์นรกจนเหลือแต่กระดูก แล้วร่างกายนั้นก็จะฟื้นคืนกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ได้รับโทษแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดกรรม เหตุที่ต้องไปเกิดในนรกขุมนี้ก็เพราะว่าเมื่อครั้งที่เกิดเป็นมนุษย์ ได้เป็นมนุษย์ที่มีจิตใจโหดเหี้ยมที่ฆ่ามนุษย์ด้วยกัน และก็ฆ่าสัตว์ เผาสัตว์ทั้งเป็น ลักขโมยเครื่องสักการะบูชา ขโมยทรัพย์สมบัติของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นของพ่อแม่ครูอาจารย์ รวมไปถึงพระภิกษุสามเณร หรือนักบวชผู้มีศีลเป็นต้น กรรมเหล่านี้จะทำให้มาเกิดในนรกขุมนี้ ความยาวนานที่ต้องได้รับโทษในนรกขุมนี้ก็คือ แปดพัน ปีนรก ต่อไปขุมที่หกคือตาปะนรก หรือนรกแห่งความร้อน นรกขุมนี้เต็มไปด้วยไฟที่ลุกท่วม และในไฟนั้นยังมีอาวุธอยู่เต็มไปหมด เช่น ดาบ หอก ขวาน เป็นต้น คอยพุ่งเข้าทิ่มแทง เสียบร่างกายของสัตว์นรกทั้งหลาย และเมื่อสัตว์นรกถูกไฟแผดเผาเสร็จแล้ว ก็จะมีสุนัขตัวใหญ่เท่าช้างวิ่งเข้ามากัดจนเหลือแต่กระดูก และสัตว์นรกไหนวิ่งหนีสุนัขพวกนั้น ก็จะโดนนายนิรยบาลเอาหอกทิ่มตั้งขึ้นไว้ แล้วเอาไปย่างอีกรอบ และเมื่อตายไป ร่างกายก็จะกลับฟื้นขึ้นมาอีก แล้วก็รับโทษแบบนั้นไปจนกว่าจะหมดกรรม เหตุที่ต้องมาเกิดในนรกขุมนี้ก็เพราะว่าเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ได้เสียบสัตว์ทั้งหลายทั้งเป็นจนถึงแก่ความตาย โยนสัตว์เข้ากองไฟ เผาบ้านเผาเมืองให้สัตว์พวกนั้นตาย เผาโบสถ์หรือวิหาร บาปกรรมเหล่านี้ทำให้มาเกิดในนรกขุมนี้ ความยาวนานที่ต้องได้รับโทษในนรกขุมนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพัน ปีนรก ต่อไปนรกขุมที่เจ็ดคือ มหาตาปะนรก หรือนรกแห่งความร้อนอย่างหนัก รอบด้านจะมีไฟนรกพุ่งมาจากกำแพงนรก มีภูเขาเหล็กลุกเป็นไฟที่ใจกลางนรก สัตว์นรกจะวิ่งหนีไฟที่พุ่งมา และถ้าหากสัตว์นรกหนีไฟที่พุ่งมาและปีนขึ้นไปบนภูเขา ก็จะถูกภูเขาย่างสด และเมื่อล่วงลงมา ก็จะถูกอาวุธร้อนที่พุ่งขึ้นมาจากพื้น เสียบตัวย่างไฟอีกที บาปที่ทำให้ต้องมาเกิดในนรกขุมนี้ก็คือ เมื่อครั้งตอนเป็นมนุษย์ได้เอาหลาวแหลมเสียบมนุษย์ด้วยกัน แล้วเอาไปเผาหรือย่างสดจนถึงแก่ความตาย และมีมิจฉาทิฏฐิเห็นถูกเป็นผิด ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญ เข้าใจว่าตายแล้วสูญ เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเที่ยงแท้แน่นอน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่แหละครับ คนไหนที่ไม่เชื่อในเรื่องบาปบุญ คิดว่าบาปบุญไม่มีจริง คิดว่าคนเราตายไปก็ไม่มีอะไร โลกหลังความตายไม่มีจริง ใครที่มีความคิดแบบนี้ก็จะมาอยู่ในนรกขุมนี้นะครับ สัตว์นรกขุมนี้จะได้รับโทษยาวนานเป็นเวลาครึ่งกัปเลยนะครับ เป็นเวลาที่ประมาณไม่ได้แล้ว นรกขุมต่อไป นรกขุมที่แปด เรียกว่า มหานรกอเวจี หรือนรกอันมิขาดสาย เป็นนรกที่หลายๆคนพอจะเคยได้ยินมาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับนรกขุมนี้ นรกขุมนี้จะมีกำแพงหกด้าน โดยสัตว์นรกจะเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้เลย เพราะถูกอาวุธล้อมตึงไว้กับพื้นหมดในท่ายืน นอน ตามอิริยาบถที่เคยทำบาปเอาไว้ โดยจะมีไฟลุกท่วมคอยเผาสัตว์เหล่านั้นอยู่ตลอด บาปที่ต้องทำให้มาเกิดในนรกขุมนี้ก็คือ เมื่อครั้งตอนเป็นมนุษย์ได้ทำบาปหนักเอาไว้คือทำอนันตริยกรรม เมื่อทำอนันตริยกรรมไปแล้วจะปิดหนทางแห่งมรรคผล ไม่สามารถบรรลุธรรมได้เลยในชาตินั้น ก็คือการฆ่าบิดามารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำให้พระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต ทำสังฆเภท คือยุยงให้สงฆ์แตกกัน พวกทำลายพระพุทธรูป พวกติเตียนพระอริยสงฆ์ กรรมเหล่านี้จะทำให้มาเกิดในนรกขุมนี้ มีตัวอย่างเช่น พระเทวทัตที่ทำสังฆเภท ทำสงฆ์แตกกัน จ้องจะฆ่าพระพุทธเจ้า โดยการปล่อยช้างตกมันให้ไปหาพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าก็สยบช้างนั้นด้วยความเมตตา หรือจะจ้างนักธนูให้ไปลอบฆ่าพระพุทธเจ้า แม้กระทั่งผลักหินลงมาจากเขา เพื่อให้ลงไปโดนพระพุทธเจ้า แต่หินก้อนนั้นเมื่อใกล้ถึงตัวพระพุทธเจ้า หินก็แตกออกมาเป็นเสี่ยงๆ ส่วนตัวพระเทวทัตตอนนี้ก็รับโทษอยู่ที่มหานรกอเวจีนะครับ ร่างกายของพระเทวทัตในตอนนี้คือสูงสิบโยชน์ โดนหลาวเหล็กขนาดใหญ่เท่าลำต้นตาลตอกเอาไว้ ไม่สามารถขยับตัวได้จนถึงทุกวันนี้ และกรรมที่พระเทวทัตต้องรับนั้นยังต้องรับอีกนานเลยนะครับ เพราะนี่เพิ่งจะผ่านมา สองพันห้าร้อย กว่าปีเอง ในเวลาของโลกมนุษย์ ซึ่งพระเทวทัตยังรับกรรมไม่ถึงเศษเสี้ยวของระยะเวลาที่ต้องได้รับโทษเลยนะครับ หรือมีอีกคนนะครับก็คือนันทมานพที่ไปข่มขืนพระอุบลวรรณาเถรี ผู้ที่เป็นภิกษุณีที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว สุดท้ายหลังจากทำการข่มขืนเสร็จแล้ว นันทมานพได้เดินออกมาจากกระท่อมเพียงแป๊บเดียวเท่านั้น ก็โดนธรณีสูบลงไปในมหานรกอเวจีเลยนะครับ และก็ยังมีอีกคนนะครับ แต่คนนี้ยังดีที่พระพุทธเจ้าไปโปรดทัน มิเช่นนั้นก็คงต้องไปได้อยู่ในมหานรกอเวจีเช่นเดียวกัน คนนั้นก็คือองคุลีมาน องคุลีมานนี่ฆ่าคนไปเกือบ หนึ่งพัน คนเลยนะครับ แต่ฆ่าด้วยความโง่เขลาเพราะโดนหลอก จนคนสุดท้ายที่องคุลีมานจะฆ่าก็คือมารดาของตนเอง แต่พระพุทธเจ้าไปเดินปรากฏให้องคุลีมานเห็นก่อน และก็แสดงธรรมให้องคุลีมานเห็นจนบรรลุธรรม แต่บาปกรรมที่องคุลีมานทำมาก็ยังต้องรับนะครับ ในขณะที่องคุลีมานบวชเป็นพระ เวลาเดินไปบิณฑบาตก็โดนชาวบ้านเขวี้ยงหินใส่ กลับมาวัดก็จะมีเลือดออกหัวแตกเป็นประจำ หนำซ้ำยังไม่มีใครใส่บาตรให้อีกด้วย นี่ก็คือกรรมที่องคุลีมานต้องชดใช้นะครับ แต่ถือว่าน้อยมากๆกับการที่ต้องไปชดใช้ในนรก เพราะเมื่อไหร่ที่บรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลแล้ว ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป จนสกิทาคามี อนาคามี และอรหันต์ อริยบุคคลเหล่านี้ถ้ามีกรรมไม่ต้องลงไปรับกรรมในนรกอีกแล้ว ถ้ามีกรรมจะรับแค่ในโลกมนุษย์เท่านั้น ถือว่ากรรมที่รับเบาลงไปเยอะเลย นี่แหละครับ คืออานิสงส์อันมหาศาลของการเป็นอริยบุคคล เดี๋ยวผมจะเล่าเกี่ยวกับการเป็นอริยบุคคลให้ฟังนะครับ ว่าต้องเป็นคนแบบไหน อารมณ์แบบไหน ถึงจะเป็นอริยบุคคล แต่ตอนนี้ผมขอพูดถึงนรกขุมพิเศษก่อนนะครับ ที่อยู่นอกจักรวาล นรกขุมต่อไปคือนรกขุมพิเศษที่อยู่นอกจักรวาล เรียกว่าโลกันตนรก ใครว่านรกมีแต่ความร้อน มาดูนรกขุมนี้เลยครับ นรกขุมนี้ไม่มีความร้อนเลยนะครับ แต่เป็นความเย็นเยือกแบบสุดๆ แล้วกันตะนรกนี้เป็นขุมนรกอยู่ตรงไหน นรกขุมนี้อยู่ขอบจักรวาลครับ เปรียบเสมือนมีวงกลมอยู่สามวง แล้ววงกลมนี้คือจักรวาลทั้งสาม แล้วก็เอาวงกลมนี้มาชิดกัน พอชิดกันเสร็จก็เกิดช่องว่างตรงกลาง ตรงกลางนั่นแหละครับ คือที่อยู่ของพวกสัตว์นรก สัตว์นรกในขุมนี้จะมีร่างกายแปลกประหลาดพิลึก มีศีรษะ ร่างกายใหญ่โต มีเล็บมือเล็บเท้าที่ยาว เพราะต้องเอาเล็บมือเล็บเท้าปีนป่ายห้อยโหนอยู่ที่ขอบจักรวาล โดยจะปักหัวลงมาข้างล่างเสมือนค้างคาว แล้วพวกสัตว์นรกเหล่านั้นก็จะรำพึงตลอดว่า ทำไมหนอเราต้องมาอยู่ที่นี่ มาอยู่แบบนี้แต่เพียงผู้เดียว ทำไมหนอ เพราะกรรมอะไรเราต้องมาเป็นแบบนี้ ที่สัตว์นรกรำพึงว่าทำไมต้องมาอยู่แต่เพียงผู้เดียว จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ สัตว์นรกอยู่ที่นั่นกันเยอะเลย แต่แค่นรกขุมนี้ไม่มีแสง มีแต่ความมืดสนิท มองไม่เห็นกัน จึงคิดว่าตัวเองอยู่เพียงผู้เดียว แต่สัตว์นรกขุมนี้จะเห็นแสงได้ด้วยห้าประการดังนี้ หนึ่ง ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาปฏิสนธิในครรภ์พระมารดา สอง ตอนที่พระพุทธเจ้าประสูติ สาม ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ สี่ ตอนที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรก ห้า ตอนที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพาน แต่แสงที่สัตว์นรกพวกนั้นเห็นจะเห็นแค่ชั่วพริบตานะครับ เปรียบเสมือนฟ้าแลบแค่นั้น และพอสัตว์นรกพวกนั้นหิวขึ้นมา ก็จะพากันปีนป่ายกันไป และเมื่อไปสัมผัสกับสัตว์นรกตนอื่น ก็จะคิดว่าเป็นอาหาร เพราะมองไม่เห็นกัน ก็จะเข้าต่อสู้กินกันเอง และสัตว์นรกตนไหนหล่นลงไปด้านล่าง ก็จะเจอกับทะเลกรดที่เย็นยะเยือก ทะเลกรดนั้นก็จะกัดกร่อนร่างกายให้เปื่อยแหลกเหลวให้ตาย และก็จะฟื้นคืนชีพกลับมาเหมือนเดิม คอยรับโทษอยู่อย่างนั้น สำหรับบาปกรรมที่ทำให้มาเกิดในนรกขุมนี้ ก็เพราะว่าเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้ประพฤติตนชั่วช้า ทำร้ายทรมานบิดามารดา เป็นพวกมิจฉาทิฏฐิ ไม่เชื่อในเรื่องบาปบุญ ไม่เชื่อในเรื่องนรกสวรรค์ คิดว่าตายแล้วสูญ ทำความชั่วเป็นประจำ เป็นคนปากกล้า ด่าว่าบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ทรงศีล สมณชีพราหมณ์ พระภิกษุสามเณรก็ไม่เว้น นี่แหละครับที่คิดว่าตายแล้วสูญ โลกหน้าไม่มีจริง บาปกรรมตรงนี้แหละครับ พอตายไปก็มาพบเจอกับความว่างเปล่าในจักรวาลจริงๆเลย สัตว์นรกขุมอื่นยังพอได้มองเห็นอะไรบ้าง แต่สัตว์นรกขุมนี้มืดสนิท ว่างเปล่าจริงๆ เหมือนตอนที่ตนเองเป็นมนุษย์ที่คิดว่าตายแล้วสูญ ว่างเปล่า ก็ต้องมาเจอกับความว่างเปล่าจริงๆในรูปแบบของกรรม ระยะเวลาของโทษที่ต้องได้รับกรรมในนรกขุมนี้ก็คือ หนึ่งพุทธันดรเลยนะครับ ก็คือช่วงระยะเวลาของที่พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งปรินิพพาน และพระพุทธเจ้าอีกพระองค์จะมา ก็คือนานมากๆ ส่วนเรื่องของนรกก็จบไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดกันว่าทำยังไงถึงจะพ้นนรกได้ สิ่งแรกเลยคือต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้ก่อนตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป และการเป็นโสดาบันนั้นต้องทำยังไงและมีอารมณ์ยังไง เดี๋ยวไปฟังกันครับ โสดาบันจะละสังโยชน์ได้สามประการคือ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ คือความถือตัวถือตนว่ากายนี้ร่างกายนี้เป็นของของเรา จะรู้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา เราทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย ไม่มีใครล่วงพ้นความตายไปได้ โสดาบันจะคิดถึงเรื่องความตายอยู่เสมอ คิดว่าความตายเป็นสิ่งที่ธรรมดา สอง วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จะเชื่อมั่นอย่างไม่สั่นคลอน แม้ใครมาว่าร้ายมาใส่ร้ายในพระรัตนตรัยก็จะไม่เชื่อ มีตัวอย่างให้เห็นคือ สุปปพุทธกุติที่เป็นขอทานโลกเรื้อนในสมัยพุทธกาลที่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัยอย่างไม่สั่นคลอน และเคยชี้หน้าด่าพระอินทร์ด้วย ใครอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องด่าพระอินทร์ สามารถไปฟังได้ในช่องของผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ กับเรื่องของสุปปพุทธกุติผู้นี้ที่เป็นโสดาบัน สาม ศีลพัตตปามาส คือมีศีลบริสุทธิ์ ถึงเป็นโสดาบันแล้ว ยังไงก็ต้องมีความรักโลภโกรธหลงอยู่เป็นธรรมดา แต่จะน้อยกว่าปุถุชนธรรมดาทั่วไปอย่างมาก ยังต้องการมีครอบครัว แต่การมีครอบครัวต้องอยู่ในศีลในธรรม ไม่ผิดผัวผิดเมียผู้อื่น ยังคงต้องการเงินทอง แต่ต้องหามาด้วยอาชีพที่สุจริตไม่เบียดเบียนใคร นี่แหละครับ อารมณ์ของพระโสดาบัน หากใครเป็นโสดาบันแล้ว พระพุทธเจ้าพยากรณ์ไว้เลยว่า อีกไม่เกินเจ็ดชาติจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์และเข้านิพพานแน่นอน เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องนรกทั้งหมดนี้ หากเราเคยทำบาปทำผิดพลาดตรงไหนก็หยุดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ยังไม่สาย เพราะการลงนรกนั้นทรมานกว่าโทษบนโลกมนุษย์เยอะเลยนะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ